Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it. She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing. Everything I thought I knew is redundant.
Explosive temper. I hear smoke detectors. If I don't surrender, she might hold a lecture.
Every
ยินดีต้อนรับสู่ Aov
สวัสดีครับผม Renew นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นอ้อย combo กับอาญาที่เป็นเซตขวานนะครับ ตัวละครของอ้อยก็จะมีความอึดมากขึ้น แล้วก็สามารถเข้าออกได้ชัวร์มากขึ้นนะครับ วันนี้ก็กด rank กันมาสามคนเหมือนเดิมนะครับ ก็มีผมอาญาแล้วก็เอลสุนะ
กรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
ฝั่งตรงข้ามดาร์ฟเป็นตัวอย่างบัตเตอร์ไฟมานะครับ ค่อนข้างแพ้ทางอาญานะ เราก็ฟาร์ม blue แบบปกติเลยนะครับ เหมือนเขาจะเข้ามาดูเลสผมนะ เตอร์เมื่อกี้ เป็นบนเหมือนจะรอดอยู่นะครับ เราก็ฟาร์มต่อนะ เพื่อนเหมือนจะมีประเด็นนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบไปเติมนะ
ทาจิเหรอ
น่าจะได้อยู่สักตัวนะครับ
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บทอะไรไม่รู้เนี่ย
สวยครับ เดี๋ยวเราก็ไปแท็กกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาฟาร์มใหม่นะ
กรงเล็บมังกร
ตอนนี้ที่ด้ามาเป็นเอลสูเพราะว่าเอลสูมีความสามารถในการยืนเลนคนเดียวได้ดีนะครับ ก็เลยเอามานะ เพราะว่าตั้งใจจะเล่น combo อ้อยอาญานะครับ
ฉีกให้เป็นชิ้น
อาญานี่นานๆจะหลุดทีนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ควรหลุดแบนเลยนะ
ๆย่า
ลิกเตอร์นี่เข้ามากวนบ่อยอยู่นะครับเนี่ย เหมือนอยากมีเรื่องนะ แล้วก็เช็คตำแหน่งเขาก่อนนะครับ มีใครไหม มีใครมาเติมเขาไหมนะ
ป้อมเลนกลางของเรา
แล้วก็กลับไปใส่เดี่ยวเขาเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครอย่างลิกเตอร์ก็ไม่มี skill ออกนะ สวยครับ นี่คือเกาะของอาญาต้นเกมนะครับ เวอร์มาก ถ้าเป็นอ่าอ้อยที่ไม่มีอาญาก็น่าจะตายไปแล้วนะครับช็อตแบบนี้ เดี๋ยวเราไปปล้น creep carry ก่อนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของ
ตอนนี้ carry กำหมัดแล้วนะ ในนี้ตอนนี้คือบ่นแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเราออกไปลองกินนุชก่อนนะครับ เพื่อรีด damage นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องรีบออกขวานก็ได้นะครับ เพราะมีอาญาอยู่แล้วนะ
บ้าง
เราก็ไปฟาร์มต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกลางต่อนะทุกคน กลางมาละฝั่งตรงข้ามก็พยายามเล่นกลางนะครับ เราไม่ต้องรีบเล่นนะครับ รอจังหวะสวยๆนะ
มังกรยักษ์ไปอีก
ไปก่อน จังหวะนี้ก็แพนด้าก็เข้ามาพอดีนะครับ เลยได้ไปสองตัวนะ ปัดเข้าได้ไหลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ล่างนะ เดี๋ยวเราก็จะวน timing แล้วก็ไปเล่นบนต่อนะครับ
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆก็ได้
เดี๋ยวบัสเขาน่าจะไปเล่นบนนะ ช็อตนี้ เพราะว่า timing เขาก็น่าจะคล้ายๆผมนะ
ย่า ฮะ เอาละ ไปกันเลย
ลิกเตอร์ก็พยายามเข้ามาป่วนนะครับ
เจ๋ง
เดี๋ยวเราก็ต้องรีบขึ้นบนนะครับ เพราะว่าบัสเขาโผล่ละ เราเดินกลางแม่น้ำไปนะ เพราะเราเปรี้ยวมาก แพนด้าทำไร เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นใต้ป้อมนะครับ
คมแค่ไหน
อายากดวีคสวยนะ
พลังมังกร มาดูกันว่ากรงเล็บ
เดี๋ยวเรารอสลิงนะ
นี้จะเก็บได้อีกกี่คน
แต่เพื่อนได้ไปก่อนแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยนะ สโลลิกเตอร์ เราใส่สุดเลยนะครับ เพราะเรามีอาญานะ ตัวขี้โกงนะครับ สวย
ได้แค่นั้นเองเหรอ
เดี๋ยวเราก็ไปตีป้อมต่อนะครับ
เลย
ล่างเราเหมือนจะโดนหนักนะครับเนี่ย ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มต่อนะ เข้า timing blue นะครับ อาญา skin นี้สวยมากเลยอะ แต่เสียดายนะครับ ตัวมันไม่ค่อยหลุดนะ
เหรอ
คนเป็น main มันก็จะเจ็บใจหน่อยนะครับ skin สวยแต่ไม่ได้เล่นนะ <laughs> เหมือนผมต้องไปเชียร์บนนะครับ เพื่อนเราน่าจะมาไม่ทันนะ แต่เดี๋ยวขอเช็คแพนด้าก่อนนะครับ โอเคไปแล้วนะ แล้วก็เคลียร์ต่อนะครับ แล้วก็กัก creep ไว้เพื่อนหน่อยก็ได้ครับ
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
เดี๋ยวไปเคลียร์กลางแล้วก็จะลงไปเล่นล่างต่อนะ ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงกลางเยอะมาก เราก็ต่อต่อเข้าไปหน่อยนะครับ มีโอกาสก็ต่อไปได้ ไม่ต่อแล้วแบบนี้ โอเค สวยครับ
มาดูกันว่ากรงเล็บคู่นี้จะเก็บได้อีกกี่
แพนด้าเขาไปถอยนะ เราเลยได้มา ตอนนี้ผมโลมากเลยนะทุกคน ไวโอแลบนะ แต่ว่าผมพลาดนะครับ ตอนนี้ผมลืมลืมเช็คลิกเตอร์นะ ผมเลยโดนไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีเหลืองต่อนะครับ ทีมเรากำลังได้เปรียบนะ snowball หนักมากตอนนี้ เราต้องเก็บความได้เปรียบนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้เหลืองแล้วเรากลับไปเล่นกลางนะครับ นี่ก็ตอนตอนลมเข้าไปหน่อยนะ
ลองบ้าง
ฝั่งตรงข้ามเขาเหมือนจะเล่นนะครับ มุมเราค่อนข้างได้เปรียบกว่านะ เดี๋ยวผมรอบัตบัตเข้ามาละ สแต็กไม่ครบนะ ได้อยู่
พลังมังกร
เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ เดี๋ยวขิด ผมกลัวบัตเขาไหลอ่ะ ไม่ใช่อะไร แล้วก็หาเลือดก่อนนะ คนที่เล่นดาบมาก่อนอาจจะไม่ชินขวานนะครับ เพราะว่ามันจะเสียลด cooldown ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปกติดาบจะมีลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอโซลิเวอร์อะ แต่ขวานจะไม่มีนะ แต่ก็แลกมากับเลือดนะครับ ก็ถือว่าเราต้องคำนวณ skill ดีๆนะครับ ตอนนี้น่าจะได้นะ สวยครับ โฟกัสดีๆนะครับ จังหวะแบบนี้ แล้วก็กลับไปเก็บตัวเก่านะ <laughs> กลับมาเจอแพนด้าเฉย เดี๋ยวไล่ลิกเตอร์นะครับ เฮ้ยผมโดนจุก เขาจุกผมอ่ะทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเรา
ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเดินเข้าพุ่มนะ แต่ผมพลาดนะทุกคน
คาติเหรอ
แต่ก็
เอาแต่บทอะไรไม่รู้
มีตัวตายตัวแทนนะ ได้บัสเข้ามานะครับ แพนด้าด้วยหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวฟาร์มบูนะครับ เนียนเนียนเนียนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้นี้ บัสเขาตีม่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปก่อกวนเขาหน่อยนะ รอก่อนนะครับ ใจเย็น ปักวอลสวยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้มังกรก็เอาคนนะ เหมือน carry ผมจะโดนนะครับ ผมต้องไปช่วย carry หน่อยนะ สวยครับ คือในดิสนี่คือ carry แบบโหยหวนมากนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาทำบนนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับว่าอ้อยเป็นตัวที่ค่อนข้างเคลื่อนที่ไวนะ แล้วก็ช่วยทำเลนช่วยเพื่อนได้นะ แต่เหมือนเหมือนเขาจะแลบนะ สวยครับ พอเรามีอาญาทุกอย่างก็ง่ายขึ้นนะครับ เราอึดมาก ถ้าเป็นปกติผมน่าจะตายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาตังค์ซื้อดาบแดงก่อนนะครับ แล้วก็หาเลือดหาตังค์ไว้นะครับ แต่ก็ต้องระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในป่าเขานะ เผื่อเขาดักเราได้ เดี๋ยวเราไปเวทบูนะครับ เวทได้เวทนะครับ อย่าให้บัสเขาได้เล่นนะ เพราะว่าบัสมันก็จังหวะเดียวอาจจะพลิกเกมได้นะครับ
มังกรฟาดฟัน
แล้วก็เอาเหลืองต่อนะครับ เพื่อความได้เปรียบของทีมเรานะ จังหวะนี้ระวังนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็รอร้านเราอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ได้มานะครับ แล้วก็หาตังค์ซื้อดาบแดงเราต่อนะครับ
อยากลองบ้าง
ผมจะลองออกไปเช็คนะครับว่าเขาจะเล่นกับเราหรือเปล่านะ มันจะไม่เล่นนะเราก็พยายาม กล้าเล่นกล้าเช็คนะครับ เรามีอาญานะฝั่งตรงข้ามก็เกมตามเราเยอะนะครับ ตอนนี้เราก็มาโซนนะเพื่อนนะ
ไม่ว่ายังไง
เพราะว่าทำให้เพื่อนเรากล้าเดินมากขึ้นนะครับ
ให้เจอ
และยิ่งสำคัญที่สุดคือตอนนี้เรา roam เป็นอาญานะครับ
ฉีกให้เป็นชิ้น
เราเอา roam มาอยู่บนหัวนะเราก็ต้องทำหน้าที่ทั้ง roam ทั้งป่าให้เพื่อนนะครับ ถ้าอย่างนั้น map มันก็จะมืดนะเราไม่รู้ว่าใครดักตรงไหนบ้างนะครับ เราจะมาทำ wave นะครับ ตอนนี้เขาโผล่ล่างเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเล่นลึกได้เลยนะ
ขนมนี่สำหรับไอริ
เผื่อมีคน
เอออย่าให้เจ็บช้ำไม่มีอะไรหรอกนะ
พลาดออกมาเคลียร์ลึกนะครับ แพนด้าเหมือนเขาจะ ระวังตัวมากเลยนะ เราก็ทำ wave แล้วเราก็ไปเล่นต่อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับเราก็ไปทำกลางเราต่อนะ
เจ้าหมอนั่นแต่บ่นอะไรไม่รู้
เราคนพลาด จังหวะนี้เราก็ล่อ skill เข้ามาหน่อยก็ดีนะครับ ทำให้ทีมเราเล่นง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็เข้าไป invade blue นะ ดักเล่นกับยีน่าหน่อย ตอนนี้แบบ buff blue เป็นเบอร์เกอร์นะครับสองชั้น แล้วก็ได้ซาต้ามานะ หรือเปล่าไม่ได้ด้วย แต่อันนี้ได้แน่ๆสวยครับ กดวิกนะ เพื่อนวิกสวยมาก เหมือนไฟนี้จะนัวมากเลยนะครับแต่นี่คืออ้อยกับอาญาขวานนะครับ เลือดไม่ลดเลยนะทุกคนลองสังเกตเลือดผมไม่ลดเลยอะ เดี๋ยวเราก็ไปทำกลางแล้วก็จะไปตีม่วงต่อนะครับ ได้ม่วงตัวนี้ก็น่าจะทำให้เราขึ้นบ้านได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาตังค์ซื้อก่อเกิดก่อนนะ
แล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
เดี๋ยวเราไปรับน้องอาญาแล้วก็ไปเล่นบนต่อนะครับ
มังกรฟาดฟัน
เดี๋ยวเราเข้าไปต่อดิกเตอร์เขาหน่อยนะ มันจะไม่ถึงนะครับ สักหน่อยไหมน้อง โฟกัสไปโอ สวยแพนด้าต่อ อึดมากยังไม่ตายผมยังไม่ตาย ได้อีกได้อีก ถอยแล้วครับโอ้โหรอดด้วยนะทุกคนนี่คืออาญาอ้อยนะ <laughs> โคตรขี้โกง น่าจะจบได้นะครับตอนนี้เพื่อเราไปขึ้นบ้านละผมก็หาเลือดก่อนเผื่อพลาดนะ เราต้องคีปสกอร์นะครับ <laughs> แล้วก็เอาคนก่อนเลยละกัน ก็จบนะครับ ก็เป็นไปได้ก็อย่าปล่อยให้อาญาหลุดนะครับ มันเป็นตัวที่เล่นกับตัวอะไรก็เก่งนะ เช่นเป็นเอรันดอร์ นาคอส อ้อยอะไรประมาณนี้นะครับ มันเล่นกับตัวอะไรก็เก่งนะ เป็นไปได้ก็อย่าให้หลุดแบบนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย